ที่ถ่ายนี่คือพี่เดียวใช่ไหม
อืม
งามแท้
พัก
ดูดู
มีพักหำ พาดลงไป
งามจริงจัง
นั่นน่ะสิ กำชับคนหนีพี่เดี่ยวแล้วพี่เดี่ยว
คนหนีแล้วเนี่ย
มาทางนี้ค่ะ
คนหนีเลยอ่ะ
ขอนั่งเลย
ทำมันนี้
หนูมาทางนี้
โอ้ยควายขายอยู่
เอามาทางนี้ เออนั่งไป พี่จะแย่ตรงนี้ พี่จะมุดตรงนี้
ดูตาห้อยแล้วเนี่ย
เออนี่คือหลับนะ
ใกล้ละใกล้ละ
พิงอยู่เนี่ย ไม่ไหวแล้วดูดิ
ตาปิดแล้วค่ะไม่ไหวแล้วค่ะไม่ไหว
ดู ตลก
ดูตา กระปิบกระปิบกระปิบ
ตลก
ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวจ๋า ทำไมน่ารักงี้คะล
งวงยังเอาตัวเองไม่อยู่แล้ว
ูก
อืม นี่คือหลับ
ดูตาดูตาเหลือกไปเหลือกมาจะกินก็จะกินจะหลับก็จะหลับนะ
อืม เขายัง เขายังเคี้ยวอยู่เลยมือหอมเองจ้ามา
ตาจะปิดแล้ว
หอมยังไงน้องจะหลับอยู่
ง่วงนอนแล้ว
โอ้ย
โอ้ยหลับแล้ว
หลับหลับแล้ว หลับแล้วเอา
ไม่ไหวอย่าฝืน
งวงพิงก็หลับแล้วค่ะ
ขนุนอยู่ในปาก
เคี้ยวให้หมดก่อนเออเออเออยกไม่ไหวละยกเข้าปากไม่ไหวแล้ว
ไม่เข้าแล้วขนุน
ไม่เข้าแล้วหลับ
ขนุนไม่เข้าปากแล้ว
หลับแล้ว
ไปหลับไป
อาปากไม่ขึ้นแล้ว
ตลกอ่ะ
จะหลับแล้ว
ตลก
งวงจะยัดแต่ปากไม่อ้า
ขนมไป หลับไป
ทำไมหลับ
หลับแล้วค่ะ
ให้มันสั่งต้องไม่เอากลางๆเลย
ฮะ
ไม่เอากลางๆ
เออ ดูตาดิ
น้องหลับแล้วนะคะ ยังห่วงกินอยู่
ไอ้ต้นนี้ป่าด้วนไม่ได้ผ่านมาใช่ไหมมันถึงดกอย่างนี้
ป่าด้วนไม่มาไม่ได้มา